สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมย่านสะพานพุทธนะครับ ที่เห็นด้านซ้ายมุมกล้องก็จะเป็น โรงเรียนสวนกุหลาบ ถัดมาก็จะเป็นวัดเลียบนะครับ หรือวัดราชบูรณะ ทางขึ้นด้านซ้าย ที่จะขึ้นสะพานพุทธทางด้านซ้าย นี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ ซึ่งการก่อสร้างหรือว่า ประวัติพระราชประวัติก็ดูตามป้ายหัวคลิปเลยครับ ทางขึ้นลงสะพานพุทธบริเวณนี้จะเป็น วงเวียนตะแคงนะครับ วนรอบ พระบรมรูป โดยมีพระบรมรูป อยู่มุมบนของวงเวียน ด้านหลังติดกับสะพานพุทธ โดยอยู่กลางกึ่งกลางระหว่าง ทางขึ้นลงของสะพานพุทธนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะเป็น วงเวียนตะแคงวนรอบด้านหลังลานพระรูปตรงนี้ จะเป็นทางขึ้น ลงสะพานพุทธ ทัศนียภาพรอบๆสะพานพุทธนะครับ อันนี้แต่ทางขวามือนี้ก็จะเป็นปากคลองตลาด ตลาดปากคลองตลาดตลาดยอดพิมานอยู่ทางด้านขวามือ อันนี้ครับมีช่องทางวิ่ง3ช่องทางนะครับบนสะพานพุทธนะครับ จะเป็น2ขาออก ข้ามไปฝั่งธนแล้วก็1ขาเข้าจากฝั่งธนข้ามมานี่จะ มาแยกกันตรงด้านหลังของ นี่เลยครับ ด้านหลังของพระบรมรูป รัชกาลที่1นะครับ ก็จะเป็นทางลงเข้าไปปากคลองออกไปทางโรงเรียนสวนกุหลาบทางขึ้นก็ตรงข้างวัดเลียบขึ้นมาครับนี่อันนี้เราทางขึ้นครับด้านฝาขึ้นมา เราจะเห็นด้านหลังของ พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ ซึ่งรถที่ขึ้นสะพานมา จะใช้วงเวียนผ่านด้านหลังอนุสาวรีย์ก็ได้เลยนะครับ และทางบนสะพานเนี่ย3เลนเนี่ยเขาจะสามารถปรับได้เป็นเข้า2หรือว่าออก2ก็ได้นะครับเพื่อความเหมาะสมเวลารถติด แต่โดยปกติแล้วจะใช้ออก2ช่องทางนะครับเข้า1ช่องทาง ตรงด้านฝานี่ก็จะเป็นไอ้นี่เลยครับ ท่ารถเมล์คู่ตำนานกันมากับสะพานพุทธเลยครับท่ารถเมล์ในตำนานนะครับสาย8เป็นท่าปล่อยรถของสาย8ครับ ถ้าบอกว่ารถเมล์สะพานพุทธก็จะนี่เลยครับเจ้าประจำสาย8ครับ ตรงนี้เป็นช่องวิ่งมาจาก ทางสวนหอนาฬิกาวิ่งมาก็จะลอดใต้สะพานพุทธเข้าท่าสาย8วิ่งตรงไปก็เข้าไป ปากคลองตลาดครับ ซึ่งประวัติความเป็นมาของสะพานพุทธเราก็ไปศึกษาดูตาม มีเยอะแล้วครับเราก็ไม่ต้องลงรายละเอียดมากทั้งสะพานพุทธและทั้ง พระบรมรูปรัชกาลที่1นะครับ มีประวัติเยอะแล้วครับ วันนี้เราก็มาดูบรรยากาศกันสบายๆนะครับ เราจะเห็นเรือสินค้า นี่อันนี้สินค้าลงไปแล้วเรือก็จะสูง ถ้าช่วงที่บรรทุกสินค้าไปเรือนี้จะต่ำเลยนะน้ำแปะน้ำไปเลย นี่ท่าเรือตรงสะพานพุทธ จะมี2ท่า ทั้งซ้ายฝาสะพานพุทธจะมี เราจะเห็นเรือสะพานพระปกเกล้า เรือที่วิ่งมาจากทางด้านนู้นก็จะมาทางจาก เอเซียทีค ไอคอนสยามทางด้านนู้นวิ่งมาทางปลายน้ำวิ่งมาแล้วมาเข้าท่าสะพานพุทธนะฮะนี่เป็นเรือโดยสารเรือด่วนเจ้าพระยา ก็จะมีท่าตรงนี้ครับ ท่ารถท่าเรือต่อกันเลยครับตรงเนี้ย ขึ้นรถลงเรือก็ต่อกันได้เลยตรงนี้ สะพานพุทธนี่จะเป็น สะพานเหล็กนะครับสะพานเหล็ก เราจะเห็นสกายปาร์คนะครับพระปกเกล้าสกายปาร์คอยู่ด้านบน ที่กำลังก่อสร้างอยู่ฮะ อยู่ด้านบน ของสะพานพระปกเกล้า เนี่ยจะดูโครงสร้างของสะพานพุทธครับจะเป็นโครงสร้างของสะพานเป็นเหล็กนะ ข้างล่างเตาหม้อก็จะเป็นเตาหม้อปูน ซึ่งสะพานพุทธเนี่ยเดิมทีนะเขาจะเปิดได้นะช่วงกลางจะเปิดให้เรือลอดผ่านได้เป็นสะพานยกขึ้น แต่ตอนนี้เขาไม่เปิดแล้วตอนก่อนเนี่ยจะมีกรมอู่ทหารเรือจะมีเรือของ กองทัพเรือ แล่นผ่าน คุ้งน้ำเจ้าพระยายามเย็นสวยงามนะครับ จะมีแสงของพระอาทิตย์ตกดินทอดผ่านสวยงาม ซึ่งโดยปกติจะมีเรือสินค้าเรือนักท่องเที่ยวเรือร้านอาหารเรือโรงแรมประดับไฟสวยงามยามเย็นๆเนี่ยจะเยอะนะครับจะสวยงามและบนสะพานพุทธก็จะมีคนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงของ การรณรงค์ให้อยู่กับบ้าน ก็จะไม่ค่อยมีคนเยอะครับ ที่เราเห็นด้านฝานี่ก็จะเป็นตลาดยอดพิมานตลาดปากคลองตลาดนะครับ ที่เห็น ยอดเจดีย์ไกลๆนู่นก็จะเป็นวัดอรุณราชวนารามและที่เห็น หลังคาโบสถ์วิหารตรงใกล้ๆกับพระอาทิตย์นั่นก็จะ เป็นวัดกัลยานะครับ มาทางด้านนี้ติดกับสะพานพุทธ ก็จะเป็นวัดประยูร เราจะมาดูมุมล่าง ของสะพานครับอันนี้ครับวัดกัลยานะครับ มุมล่างสะพานด้านล่างนะครับวันนี้เราจะมาดูด้านล่างกันบ้าง ซึ่งสะพานตรงย่านนี้ต่อก่อนเนี่ยมีสะพานพุทธสะพานเดียวนะครับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2524 ก็จะมาสร้างสะพานพระปกเกล้าขึ้นมาอีกหนึ่งสะพาน สะพานพระปกเกล้าเนี่ยจะเป็นสะพาน บนตอม่อเดียวกันเนี่ยจะมีทั้งขาเข้าและขาออกนะแยกกันเป็น2เลนสะพาน แล้วก็จะมีสะพานตรงกลางสร้างขึ้นมารองรับ รถไฟฟ้าลาวาลิน ที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตเขาจะเลยสร้างพร้อมกัน เป็นสะพาน3สะพานบนตอม่อเดียวกันนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายที่เห็นไปนู่นฝั่งธนเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นสะพานพระปกเกล้านะครับสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2524 เปิดใช้ในพ.ศ. 2527 บนตอม่อเดียวกันมี3เลนสะพานนะครับ สะพานปกเกล้าขาเข้าและขาออกแยกกันคนละสะพาน อันนี้เป็นท่าเรือสะพานพุทธ คือถ้ามองไกลๆ มาด้านเนี่ยเราจะเห็นแค่มองเหมือนกับเป็นมีแค่2สะพานสะพานพระปกเกล้าแล้วก็สะพานพุทธนะครับ แต่ถ้ามาดูใกล้ๆแยกกันเนี่ยสะพานบนสะพานเนี่ยมันจะเป็น4สะพานเลยคือถ้ามองจากมุมบนลงมาเนี่ยมันจะเป็นเลนสะพานเนี่ย4สะพานคือสะพานพุทธพระปกเกล้าขาเข้า1ขาออก1แล้วก็เลนกลางรถไฟฟ้า ลาวาลิน1มันจะเป็น4สะพานแต่ว่ามีแค่2เต่าหม้อเต่าหม้อของพระปกเกล้าและเต่าหม้อของสะพานพุทธ ซึ่งในส่วนของเลนสะพานกลางเนี่ยที่เป็น ของรถไฟฟ้าลาวาลินเดิมที่ ล้มเลิกโครงการไปแล้วเนี่ยตอนนี้เขานำกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ก็คือนำมาสร้างเป็นสวนลอยฟ้า ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นสวนลอยฟ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาและกลางน้ำเนี่ยคิดว่าเป็นสวนแรกของกทมนะ สร้างโดยบังเอิญนะเพราะว่าเขา สร้างจากสะพานที่ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะมันทุบทิ้งก็เปล่าประโยชน์ก็จะมาสร้างเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจจุดชมวิวซึ่งเราก็ได้อัปเดตไปแล้ว2คลิป ถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่เราจะมาให้ชมกัน ถ่ายใกล้ๆให้มาชมกันเลยครับนะด้านซ้ายนะครับที่เป็นสะพาน ในส่วนของตอม่อสะพานพระปกเกล้า เลนกลางนะครับที่เป็นสกายปาร์ค ซึ่งจะมองวิวไปทางปลายน้ำที่มาจากทางด้านนู้นเอเซียทีคไอคอนสยามทางสีลมสะพานตากสินทางปลายนู้นปลายน้ำทางด้านนู้นที่เรือวิ่งมานะฮะ มันจะเป็น ตึกสูงๆเยอะจะเป็น เหมือนกับเมืองศรีวิไลอ่ะฟาร์มเจริญอยู่ด้านนู้นครับ แต่ถ้าเป็นเหนือน้ำขึ้นมาทาง สะพานพุทธขึ้นไปเนี่ยจะเป็นวัดวาอารามสถานที่ราชการเป็นเกาะรัตนโกสินทร์ก็จะเป็นที่อนุรักษ์ ตึกสูงจะไม่ค่อยมี ก็ชมมาก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่รับชมกันมาตลอดนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ขอความกรุณานะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนให้ชมพร้อมกันครับกดไลค์กดแชร์ ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัย พร้อมพัฒนาต่อไป ขอบคุณครับสวัสดีนะครับ